สวัสดีครับกับร้านรัชกิจสื่อสารแอนด์เซอร์วิสนะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทำขึ้นเพื่อที่จะ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ มีพี่ๆหลายท่านนะครับ สอบถามกันก็มานะครับเรื่องสายนำสัญญาณ Superflex นะครับ กับ Ariac แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็วันนี้เราก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ขั้วต่างๆนะครับ ที่ มีจำหน่ายอยู่นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกให้กับพี่ๆที่จะใช้งานนะครับ ก็เรามาดูเรื่องขั้วก่อนเลยนะครับว่า ขั้วแรกเนี่ยก็จะเป็น N type นะครับ N type male นะครับเราสังเกตดีๆเราจะเห็นเข็มตรงกลางนะครับ ก็ Superflex เนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ยตรง เขาเรียกไงนะฮะมันจะมีลักษณะเหมือนเกลียวนะครับขั้วนะฮะมันจะไม่เหมือนกับทุกอา Ariac นะครับ ตอนนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยขั้วนี่ประมาณ สามสี่ แบบนะครับ ก็จะมีเป็น พี แอล สองห้าเก้า ลักษณะนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกนะครับก็สามารถที่จะเข้าท้ายสายอากาศได้เลย หรือท้ายเครื่องได้นะครับ เอช โอ สองสามเก้า ของ Superflex นะครับก็จะเพิ่มความสะดวกเหมือนกัน ในกรณีที่เรา ใช้สายโหลดหรือ jumper เป็น พี แอล สองห้าเก้า แล้วก็เสียบต่อใช้ได้เลยนะครับ Superflex นะฮะลักษณะถ้าเราสังเกตนะครับเขาจะเป็นเกลียวนะครับจะโค้งงอได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับ Ariac นะครับเขาจะเป็นปล้องใหญ่ๆนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ลักษณะการใช้งานนะครับ ถ้า ต้องการเป็นอุปกรณ์ของสาย Superflex สามารถสอบถามหรือ ทักกันมาขอข้อมูลได้นะครับ ยังไงฝากด้วยครับ สวัสดีครับ